เนี่ยเราได้ตั้งเป้าหมายว่าเราอยากจะเจอกับโรเล็กมากๆอยากเอาแชมป์แล้ววันนี้เราทำสำเร็จแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
ก็ดีใจครับที่ได้ต่อยแล้วก็ชนะด้วยครับ ชนะน็อกด้วยครับ
คิดไหมว่าวันนี้เราจะสามารถน็อกเขาได้
ไม่คิดครับ แต่ก็ผมก็ซ้อมซ้อมก็แต่ซ้อมให้ชนะน็อกนี่แหละครับ เพราะว่าถ้าเป็นครบยกเราก็จะเหนื่อยครับ
เพราะว่าที่เรามั่นใจว่าจะชนะน็อกคือถ้ายืดระยะมันจะเหนื่อย
ใช่ครับ
เกมยาว
ใช่ครับ เกมยาวก็เหนื่อยเสียเปรียบเขาแน่ๆครับ
มั่นใจยกไหนอะน้องชาย
ก็มั่นใจปลายยกสามครับดูเขาหมดดูแผ่วไปเลยครับ
อืม อืม แล้วก็ออกมายกสี่เป็นไงครับ
ก็ ก็ ก็ชนะนะครับ ก็ก็มีต่อยมีหมัดต่อยท้องต่อยอะไรก็มีอาการ
พอใจผลงานไหมครับ
ก็เข้าใจครับ
จุดไหนที่พอใจครับ
ก็ลูกมันพอใจหลายอย่างครับ เพราะว่าไม่ได้ทำน้ำหนักร้อยยี่แปดแล้วก็เรามาต่อยร้อยยี่แปดแล้วเราก็ต่อยออกมาดีด้วยครับ ก็ภูมิใจครับ
แล้วมีจุดไหนต้องไปเสริมให้ดีกว่านี้ไหมน้องชาย
ก็ออกอาวุธให้มันเร็วกว่านี้ครับ ผมออกอาวุธช้า
อัดฉีดเท่าไหร่ครับ
เสี่ยโบ๊ทให้หมื่นหนึ่งแล้วก็หักหนี้ไปด้วยครับ
เราชนะมากี่ไฟต์ติดแล้วน้องชาย
ครับ
กี่ไฟต์ติดแล้ว
สี่ครับ
สี่ไฟต์ติดแล้ว เป้าหมายเราหลังจากนี้
ก็ชนะไปเรื่อยๆครับ ก็มีโอกาสก็อยากต่อยรายการใหญ่ครับ
อยากเจอ
อ่า
อยากเจอกับใครที่สุด
ก็อันนี้ก็แล้วแต่เสี่ยโบ๊ทกับเสี่ยเนาเลยครับ
พิกัดไหนเหมาะสมครับ
ร้อยยี่สิบแปดทำได้ครับ แต่อยากต่อยร้อยยี่สิบเก้าสามสิบ
อืมเอาบอก เอฟ ซี แฟนคลับเราหน่อยวันนี้ครับ
ครับก็วันนี้ทำสำเร็จแล้วนะครับ ช่วยเชียร์และเอ้ยช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมตลอดไปนะครับ